อ่ะเรามาตะลุยโจทย์สอบเข้าม.4 กันนะครับสำหรับข้อนี้ก็บอกว่าถ้า p บวก q บวก r เท่ากับ4เนาะ และ1ส่วน p บวก1ส่วน q บวก1ส่วน r เท่ากับ0นะครับเขาให้หาค่าของ p กำลัง2บวก q กำลัง2บวก r กำลัง2เนี่ยเท่ากับเท่าใดเนาะ เอาเราเจอโจทย์แบบนี้นะเราเห็นไหมสิ่งที่เขาถามนะครับมันมีกำลังสอง นะเพราะนั้นเราก็น่าจะต้องมีการกำลังสองสิ่งที่โจทย์ให้มา ถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้น p บวก q บวก r เท่ากับ4เราจับมายกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับคูณกระจาย2วงเล็บเนาะ p บวก q บวก r คูณกับ p บวก q บวก r ก็ต้องเท่ากับ16ถูกไหมอ่ะตรงนี้เรากระจายนะ p คูณ p ได้ p กำลังสอง p คูณ q ได้ pq p คูณ r pr q คูณ p ก็ได้เป็น pq นะ qp หรือ pq ก็เหมือนกันนะครับ q คูณ q q กำลังสอง q คูณ r ได้ qr ไหมอ่ะ r ไปคูณ p ก็ได้ rp หรือ pr นะครับ r คูณ q ก็ได้เป็น qr เนาะ แล้วก็ r คูณ r ก็ได้ r กำลังสองก็มีค่าเท่ากับ16นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันก็เกิดสิ่งที่โจทย์ต้องการแหละ ก็คือ p กำลังสองบวก q กำลังสองบวก r กำลังสองและเราจับมาอยู่ใกล้กันเสียนะครับคราวนี้ pq มี2ตัวนะก็จะเป็น 2pq pr ก็มี2ตัวนะก็เป็น 2pr แล้วก็QR ก็มี2ตัวก็เป็น 2QR นะเพราะเราก็สามารถจัดรูปบรรทัดข้างบนอยู่ในรูปแบบนี้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ได้เป็น p กำลังสองบวก q กำลังสองบวก r กำลังสองไอ้เราเล็งไว้ก่อนเลยนะเพราะคือสิ่งที่โจทย์ถาม ตรงนี้ดึง2ออกมาได้ก็กลายเป็น pq บวก pr บวก qr เท่ากับ16ประเด็นก็คือตรงนี้เราเล็งไว้แล้วนี่คือสิ่งที่โจทย์หา ขาดตรงนี้เนาะ ว่ามีค่ากับเท่าไหร่ล่ะถ้าเราไปหาตรงนี้มาได้ เราก็ได้คำตอบสิ่งที่โจทย์หาเลยถูกไหม ก็ยังเหลืออีกข้อความหนึ่งนะครับที่ยังไม่ได้ใช้เนาะก็คือ1ส่วน p บวก1ส่วน q บวก1ส่วน r เท่ากับ0เพราะฉะนั้นตรงนี้เราติดไว้ก่อนนะครับเรามาคิด1ส่วน p บวก1ส่วน q บวก1ส่วน r เท่ากับ0ถ้าทำให้เป็นส่วนเดียวกันก็คือ p q r เนาะเพราะฉะนั้นอันนี้ส่วน p อยู่แล้วถูกไหมจะให้เป็นส่วน p q r ก็ต้องคูณ qr ทั้งเศษแล้วก็ส่วนเพราะฉะนั้น1คูณกับ qr ก็ได้เป็น qr ถูกไหม q จะให้กลายเป็น PQR ก็ต้องคูณ PR ทั้งเศษแล้วก็ส่วน ถูกไหมอ่ะก็คูณ PR เข้าไป ทั้งเศษแล้วก็ส่วน เพราะข้างบนก็ได้เป็น PR ข้างล่างก็เป็นส่วน PQR นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ส่วนเป็น R อยู่ จะให้เป็น PQR ก็ต้องคูณด้วย PQ ถูกไหมทั้งเศษแล้วก็ส่วนมันก็จะกลายเป็นบวก PQ เท่ากับ 0ถ้าลองสังเกตดูเห็นไหมมาแล้วนะครับ สิ่งที่เราค้างไว้อยู่ตรงนี้นะ โผล่มาแล้ว PQ บวก PR บวก QR ส่วนด้วย PQR เท่ากับ 0 ก้อนข้างบนบวกกันส่วนด้วยข้างล่างเท่ากับ0นะประเด็นก็คือเราจะรู้แน่นอนว่าข้างล่างเนี้ยไม่เป็น0แน่นอนถูกไหม เพราะว่าการที่โจทย์บอกว่า1ส่วน p บวก1ส่วน q บวก1ส่วน r เท่ากับ0เนี่ย ก็แปลว่าตัว p ตัว q ตัว r ไม่มีทางเป็น0นะ เพราะถ้าเป็น0ปุ๊บมันก็หาค่าไม่ได้ถูกไหมมันก็จะไม่ใช่ในสิ่งที่โจทย์กำหนด เพราะฉะนั้น p q r เนี่ยไม่เป็น0แน่นอน เพราะฉะนั้นข้างล่างคูณกันไม่มีทางเป็น0นะครับ เป็นตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ เราสามารถที่จะย้ายไปคูณ0ได้เลยก็กลายเป็น0ถูกไหม เพราะฉะนั้นจะได้ว่า QR บวก PR บวก PQ เนี่ยก็เลยมีค่าเท่ากับ0ก้อนนี้ของเราที่ค้างไว้อยู่ก็เลยมีค่าเป็น0นั่นเองถูกไหมจับมันมาแทนค่านะครับ เพราะนั้น2คูณ0ได้0เราได้คำตอบแล้วว่า p กำลัง2บวก q กำลัง2บวก r กำลัง2ก็เลยมีค่าเท่ากับ16นั่นเอง นะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาเนาะ